สวัสดีครับ ช็อกโก้ครับผม ก็เราอยู่ในกันใน part เลลิ้นพันอีกแล้ว เราอยู่กันใน part ที่หนึ่ง สามของ Rockman X สี่ นะครับ ก็ part ที่แล้วผมตบบอสแปดตัวครบแล้ว ก็รู้สึกว่าน่าจะมีรายงานมาว่านี่คือฐานทัพที่ เออเหล่าเลปิฟอร์สไปทำอะไรสักอย่างนี่แหละ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่คือผมมั่วล้วนๆเลยนะ part นี้ผมคิดว่าน่าจะยาวสักนิดนึงนะ เพราะว่าด่านมันด่านมันจะด่านมันจะต่อเนื่องอะครับ คือมันจะไม่ได้ คือมันจะไม่เว้นวรรคให้ผม save แบบว่าง่ายๆ <laughs> โอเคปะหนึ่งสองสามโอ้โห สุดยอด เปิดมาก็โดนเลยจริงๆ น่าจะเก็บพลังเพื่อเติมถัง E ไว้ เกือบล่วง โอ้เฮ้ย โดน โอ้โห เออมาแล้วขอแขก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 แขกอะไรเล่าไอ้ยาเจอเบลเวอร์โอ้ยังเข้าไม่ทันเสร็จเลย มึงวอร์นิ่งซะแล้วเหรอเหมือนกับว่าพวกเลปิฟอร์สเขาวางแผนออกไปสู่อวกาศสักอย่างหนึ่งมั้งก็คราวนี้คิดว่าไม่น่ามีคนมาขัดขวางการต่อสู้ระหว่างสองคนนี้แล้วนะครับ จัดเต็ม
容赦はしない。行くぞ。
เออเหมือนกัน ไม่อ่อนคอให้หรอก เผื่อใครไม่รู้นะ คาเนลแม่งแพ้น้ำแข็งแหละอุ๊ยอุ๊ยฟ้าผ่าสินะ จัดให้ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนะ โอ้โห อีกแล้ว โอ้โห โดนเอ้ยไม่โดน <laughs> แปะเข้าให้ เยี่ยมมากซีโร่แต่ว่า อะไรอะมันสายไปเสียแล้วล่ะอะไรวะ ว่าไงนะ กองกำลังเลยพีฟอร์สกูแปลไม่ออกแล้ว <laughs> อ๋อฝากบอกไอริสด้วยว่า เออ แปลไม่ออกแล้ว <laughs> รักอะไรวะ ซาลาบาดาเซโล ลาโลเซโลคาเนล อืม ทำไมมันเร็วจังวะ ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าสิ่งที่คาเนลมาทำไปแม่งมันถูกหรือแม่งผิด <laughs> กำแย่แล้วครับไอริสหายไปแล้ว ไอริสไปไหนแล้วไอริส หรือว่า เออไม่รู้ <coughs> เฮ้ยไม่อยากเล่นเลยอะ <laughs> โอ้ ปวดใจ ไปก็ไปวะ โอ้โหถังอีไม่เต็มสักอันเลย อย่า โอ้โห มันโดนเห็นปะ <laughs> สบาย โอ้ โอ้เธอมาอยู่นี่นี่เองเหรอเนี่ย ขอโทษคือไอริสคงน่าจะ พูดประมาณว่าเก็บพี่กูไปแล้วสินะเอ้ยเก็บพี่ฉันไปแล้วสินะ ขอโทษนะ มันช้าไปแล้วล่ะ อะไรอะ อันนี้โมกะโมแปลว่าอะไรวะ โดโคโม ใจเย็นนะไอริส อ้าวลา ลาก่อนนะซีโร่กำ ไอริสหอยหาออกมามันคือก้อนอะไรวะมันก้อนของคานิเวลวะ ก็ตามภาษาของน้องอะเนาะพี่ตายไปก็ หน้ามืดเป็นธรรมดา
ごめんなさい、ゼロ。
เฮ้ย ผมก็ไม่อยากฆ่าเธอเลยอะโอ้โห โอ้โหเพลงฉันฉันปวดใจยิ่งนัก ฟันไปเรื่อยๆครับฟันจนกว่าไอ้ผลึกบ้าๆนี้จะออกมา โอ้โหเพลงมันก็บิ้วเหลือเกินไอ้เหี้ย โอ้โหแรงนั้น โอ้โหไม่อยากจะทำเลยอะ ลาก่อน
アイリス、アイリス、
ゼロ。
しっかりしろ、アイリス。
お願い、もうレプリフォースに手を出さないで。一緒にレプリロイドだけの世界で暮らしましょう。
アイリス、レプリロイドだけの世界なんて幻だ。
そうよね。でも信じたかった。レプリロイドだけの世界であなたと。
アイリス。アイリス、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 アイリス。俺は、俺は、一体何のために戦っているんだ。
นั่นสิกูเล่นไปเพื่ออะไร ฟัก เฮ้ย ใครไปอ่านมังงะนะโอ้โหมันยิ่งกว่านี้อีก ตรงนี้มันไปได้สองทางนะครับ เอ่อลงกับ ข้างบน แต่ส่วนตัวผมว่าข้างบนง่ายกว่าเยอะเลย ลุยไปเลยครับเพราะว่าตอนปลายทางมันมีพลังให้เก็บนี่ไง ไอริสเขาขอให้แบบ ต่างฝ่ายต่างอยู่กันอย่างสงบมั้ง มั่ว <laughs> เจอ พี่ใหญ่แล้วครับใหญ่จริงๆตีนโคตรใหญ่เลย <laughs> อยากรู้ว่าหมดเงินไปเท่าไหร่ในการสร้างหุ่นขนาดนี้
これも定めか。仕方あるまい。
ต้องต่อยกันก่อนใช่ไหมถึงจะ ได้ได้สติว่าแบบ สิ่งที่ทำไปมันถูกหรือผิด จะไปไหนวะ ภาคนี้ดาบซีโร่ค่อนข้างโกงนะแรงมากๆเลยเนี่ยผมฟันไปประมาณสี่ทีเองแม่ง คือแบบรถหวบอะ แย่ละ มือมันปีนได้นะแต่ไอพ่นที่ไอพ่นที่ท้ายมือมันอะ โดนเลือดลด อุ้ยจุดจุดจุด โอ้ยหล่น เออไม่ขึ้นก็ได้วะ โอ้พี่ครับ คือมันลดเยอะผมไม่กล้าบวกมาก ถ้าผมเล่น X ผมคงประจันบานไปแล้วล่ะ <laughs> X แม่ง X เขามีชุดเกราะเออขอบคุณครับ ไม่ถึง ลงอีกแล้ว จุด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  แวบ แวบ โอ้มันก็ไม่ได้ลืม โอ้โหกระตุกกระตุกกระตุก อีกแล้วโอ้ผมไม่ขึ้นแล้วครับจะตายแล้ว มันกระตุกได้ยังไงครับเกมเพย์หนึ่งนะเนี่ย มาทางนี้เถอะเชื่อผมเอ๋ยดีมาก โอ้ย บายบาย ตามเนื้อเรื่องเนี่ย เอ่อ เหมือนกับว่า เดี๋ยว ลืมเลยจะพูดอะไร อ๋อ Secret Weapon เนี่ยมันถูกยิงออกไปแล้ว General ก็สงสัยว่า เฮ้ย แม่งเป็นไปได้ไงวะ กูไม่ได้เป็นคนสั่งให้ยิงนะ General ก็บอกเดี๋ยวกูจะหาทางหยุดมันเอง เองอะรีบไปเถอะ ก็ มือที่มองไม่เห็นนะฮะ สิบนาทีเองมั้งเนี่ยทำไมมันเร็วจุงเบย โอเคก็ จำใจจบ part สามเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะฮะ สวัสดีครับ bye bye